สวัสดีตอนเช้าค่ะแคสซี่ วันนี้มีแดดนะคะ แดดออกแล้วนะคะ <laughs> สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มีแดดค่ะ <laughs> ดูน้องเจสสิก้าเล่นแมวนี่อาอ้วนนะคะเป็นแมวที่น้องเจสสิก้ารักมากนะคะ ชื่ออาอ้วน
หนักมากเลยอ่ะ
วันนี้แดดออกค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะบนเขาแต่ก็ยังมี เมฆปกคลุมอยู่นะคะ
จับหนู
กับหนู
จับหนู
<laughs> ระวังลูกระวังตกวางลงลูกวางลง
หนู มาเอว่า
แต่ก็ยังมีเมฆปกคลุมอยู่นะคะนี่ท้องฟ้านะคะบรรยากาศวันนี้นะคะ
หนูอ้วน
<laughs> ดูอ้วนอ้วนรอหน่อยอ้วนรอหน่อยเร็ว
อ้วน
ปล่อยปล่อยปล่อยลูกปล่อยลูกเดี๋ยวมันตบเออถ้าหล่นให้ลงไป อ่ะอ้วน
หาที่ไหน
<laughs> โดนบังคับเนี่ยค่ะอ้วนจะเป็นแบบนี้ อ้วนรอหน่อยเร็วอ้วนอ้วนรอหน่อยค่ะ
ไอ้อ้วนอะไร
พอแล้ว เนี่ยไปกินอะไรมาเนี่ยโอ้ยมีแต่แผล
แผลไหน
อืม
มีขี้ตาเป็น
อือ
หมดเลย
ได้ยินเสียงจักจั่นไหมคะจักจั่นก็ จะร้องนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบชาวบ้านก็ออกมาตัดหญ้าเนาะ ตัดหญ้าตัดอะไรตาม
แม่ แม่ ไอ้อ้วนมันกัด
ค่ะ อากาศดีค่ะวันนี้นะคะ
โอ้โหแม่ชาเลย
กระถางนี้แตก ต้องเปลี่ยนกระถางเนี่ย
มาใช่ไหม
ยังไม่ต้องเปลี่ยนให้ เนี่ยโป๊ยเซียนกำลังจะออกดอกนะคะเห็นไหม
มันได้หนูอ่ะ แม่มันได้หนู
เนมเรียกถูก ขอฮะเนมเรียกถูกแล้วนะโป๊ยเซียน โป๊ยเซียนนะคะไม่ใช่ชวนชมนะคะ นี่นะคะนี่ต้นต้นต้นนี้ต้นใหญ่นะคะต้นต้นต้นแม่นะคะเพราะว่าต้นเล็กๆได้ตัดออกไปแล้วนะคะ กำลังจะออกดอกต้องหากระถางมาเปลี่ยนนะคะ
แม่ ไอ้อ้วนเนี่ยอันนั่งกิน
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะคืออยากจะให้ดูแต่บรรยากาศเพราะว่าตื่นเช้ามาเนี่ยกลิ่นไอดินกลิ่นไอต้นไม้กลิ่นเย็นๆเนี่ยมันจะพัดเข้ามาทางเราเพราะว่า มันเหมือนภูเขาล้อมเนาะ นี่เดี๋ยวจะใช้ให้ดูทางนี้คือทางพม่านะคะ ล้อมมาเรื่อยๆภูเขาค่ะลูกล้อมมาเรื่อยๆอ่ะฮะ ล้อมมาเรื่อยๆนะคะภูเขาทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยหลังบ้านแม่เนมก็ภูเขานะคะแต่มีโฮมสเตย์อยู่ข้างบนนะคะ นี่ ข้างบนก็โฮมสเตย์นะคะ
โอ้โห
ถัดบ้านหลังนี้ไปก็เป็นโฮมสเตย์นะคะนี่ นี่ตรงนี้นะคะขึ้นบ้านหลังนี้ก็จะเป็นโฮมสเตย์นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูธรรมชาติ ส่วนใหญ่ก็จะให้ดูธรรมชาตินะคะ เพราะว่าธรรมชาติแบบนี้นะคะ หายากนะคะ พูดถึงว่าหายาก เพราะว่า เพราะอะไรที่บอกว่าหายาก เพราะว่าที่นี่หน้าฝนจะเยอะกว่า หน้าฝนจะเยอะกว่า หน้า <laughs> อุ้ยลื่น เจสสิก้าลื่น หน้าฝนจะเยอะกว่าหน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนมีแค่ประมาณสี่เดือนนะคะ ที่เหลือจะทั้งฝนทั้งหนาวนะคะ ทั้งฝนทั้งหนาว แล้วอากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ร้อนจนเกินไปจะแบบว่า จะแบบ คือแม่เนมจะต้องใส่เสื้อแขนยาวทุกวัน ถ้าอยู่ที่นี่นะคะ ต้องใส่เสื้อแขนยาวทุกวัน คือไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อนจนเกินไป ไม่อบอ้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อากาศมันก็จะถ่ายเทได้ตลอดเวลาเนาะ เพราะบ้านแต่ละรั้วแต่ละรั้วก็ไม่ได้ติดกันนะคะ ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะกลายเป็น เรียกไม่ถูกนะ <laughs> ถ้าเรียกผิดเดี๋ยวมีคนมาแซวเด้อ นี่ต้นนี้นะคะ เวลาถึงเวลานะ มันก็จะแบบ แตกแบบเหมือนดอกไม้นะคะ เป็นสี เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆช่วงนี้ชมบรรยากาศอิ่มกันหรือยังคะ เนาะเรากลับมาเราก็ต้องอะไรเงี้ยเขาเรียกว่ารับบรรยากาศเยอะๆนะคะช่วงนี้ นะคะเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะวันๆก็ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะเพราะว่าอากาศที่นี่จะมีสามอากาศนะคะ ฝน ทะเลหมอก แล้วก็แดดนะคะส่วนใหญ่จะมีอยู่สามอากาศนะคะอากาศจะมีแค่สามอย่างคือ ฝน หมอกหมอกกับหนาวจะมาพร้อมกันนะคะหมอกกับหนาวจะมาพร้อมกันก็คือเราก็จะตีเป็นแค่สาม หมอก เอ้ยไม่ใช่ร้อนหนาวฝนนะคะที่นี่นะคะแต่ว่าฝนแล้วก็หนาวจะเยอะกว่าแดดนะคะแดดจะมาแป๊บๆแล้วก็ไปนะคะแล้วก็จะเป็นเวลาแค่ประมาณสี่เดือนนะคะสี่เดือนหลังจากนั้นเราก็จะเจอแต่หิมหิมะว่ะ <laughs> หมอกแล้วก็ ฝนนะคะที่นี่จะเป็นหมู่บ้านสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้งนะคะหรือว่าหมู่บ้านปิดล็อกนะคะส่วนใหญ่คนจะมาพัก holiday นะคะมาพัก holiday หรือว่าจะมาพักผ่อนนะคะส่วนใหญ่ก็จะมากันที่นี่นะคะก็คือมารับ อากาศนะคะแล้วก็ทะเลหมอกก็ไม่ต้องไปไกลนะคะเดี๋ยวรอให้แม่เนมกักตัวเสร็จแล้วแม่เนมจะไปถ่าย ที่หนึ่งที่อีกหมู่บ้านหนึ่งเลยจากนี่ประมาณสามกิโลนะคะก็คือหมู่บ้านอีตองนะคะเป็นทะเลหมอกที่ ปกคลุมไปด้วยทะเลหมอกที่ไม่สามารถมองเห็นบ้านบ้านเรือนเลยถ้า ถ้าทะเลหมอกลงนะคะก็เดี๋ยวนี้แม่เนมจะถ่ายให้ดูรอให้แม่เนม แม่เนมได้ออกจากกักตัวก่อนเนาะช่วงนี้แม่เนมก็จะถ่ายบรรยากาศ ที่หน้าบ้านนะคะ หลังบ้านยังไม่ไปนะคะ <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ เดี๋ยวแม่เนมมาดูโปยเซียนนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ไม่มีอะไรนะคะก็แวะมาทักทายตอนเช้านะคะเนี่ยค่ะเวลาแม่เนมมาที่เมืองนะคะแม่เนมบ้านแม่เนมแม่เนมก็ต้องใส่เสื้อแบบวอร์มตลอดเวลาเพราะว่าอากาศแปรปรวนบ่อยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะหนาวนะคะโอเคนะคะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะมา say good morning แล้วก็ มาให้ดูบรรยากาศแล้ววันนี้มีแดดนะอะไรอย่างเงี้ยแดด อะไรอย่างงี้นะคะโอเคนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แม่เนมด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย See you next clip นะคะ Thank you so much ค่ะ for come to my channel Jessica บ๊ายบาย <laughs>